ครับจากคลิปที่แล้วที่เราสัญญากันไว้นะครับ ว่าผมจะมาเล่าเรื่องราวที่เพื่อนๆผมเคยประสบมานะครับ ก็เรื่องแรกนะครับ ก็มี นานมาแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนผม เขาตัวใหญ่นะครับ เป็นคนที่ตัวใหญ่น้ำหนักเป็นร้อยกิโลอ่ะ แล้วก็วันนั้นเขาไปเดินนะครับ เดินตลาดเดินตลาดนัดตอนช่วงกลางวันแสกๆนี่แหละนะแล้วก็ไปกับภรรยานะครับ แล้วก็ภรรยาเนี่ยภรรยาเขาก็ใส่สร้อยนะครับ ใส่สร้อย อ่าหนักสองสลึง นะครับ ก็ถูกคนร้ายนะครับมามอเตอร์ไซค์แล้วก็ กระชากสร้อยนะครับ คนร้ายมากันสองคน โดยโดยที่ตัวเขาเหมือนเหมือนอ่าสไตล์ อ่าพวกติดยานะฮะแล้วก็ กระชากสร้อยภรรยาเขาทีนี้ตัวเขาเนี่ยตัวเขาใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่อยู่ใกล้กับเหตุการณ์ด้วยเขาก็เลย เลยวิ่งเข้าชาร์จนะครับ เพื่อที่จะ เขากะว่าจะเข้าไปล็อกไอ้คนซ้อนนะครับ ที่กระชากสร้อยภรรยาเนี่ยกะจะล็อกแล้วกระชากลงมาจากรถนะครับพอวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปใกล้ ใกล้กับคนร้ายนะครับ ก็ คนร้ายดัน ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ชัก ชักเอาอาวุธปืนไม่รู้ว่าเป็นไทยประดิษฐ์หรือปืนอะไรนะ เป็นลูกโม่จุดสองสองอ่ะแล้วก็ยิงยิงใส่เข้ามานะครับ แล้วก็มันโดนโดนช่วงท้องเขา ก็เลย บาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บก็ต้องต้องผ่าแล้ว ผมเห็นรอยผ่าเขาแล้วโอ้โหน่าน่ากลัวมากนะครับ ผ่ายาวเลยนะครับ เพื่อ เพื่อเอาเอาหัวกระสุนออกนะครับ ซึ่งครั้งนั้นเขาก็บอกว่า ก็หมดค่ารักษาไป ไปเยอะอยู่นะครับ ดีที่มันไม่โดนอวัยวะที่สำคัญมากนะครับ แต่ก็บาดเจ็บสาหัสไปเหมือนกัน นะครับ สรุปแล้วเหตุการณ์นั้นนะครับก็ ค่ารักษานะครับมาก มากกว่ามากกว่าค่า มูลค่าทรัพย์สินที่เขา ที่เขาพยายามที่จะชิงกลับมานะครับ สรุปแล้วอันนั้นก็คนร้ายก็หนีไปนะครับ แล้วก็จับไม่ได้ด้วย นะครับผม เรื่องนี้นะครับ ก็ ให้ให้ ให้ความคิดเราอย่างไรนะครับ ก็คือว่า เราบางครั้งเนี่ยเราอย่าไปเสี่ยงเกินไป เราไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธนะครับ ถ้าเขามีอาวุธมีดหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็มันก็น่ากลัวอยู่นะครับเข้าไปเข้าไปเสี่ยงเนี่ยเรามือเปล่าเราไม่มีอาวุธเนี่ยหรือว่าเรามีอาวุธเหนือกว่าหรือว่าอะไรพวกนี้เราถึงเราถึงคิดที่จะเสี่ยงนะครับ แต่ว่าถ้า เราเข้าไปมือเปล่า แล้วเราก็ไม่รู้คนร้ายมีอาวุธไหมเนี่ย เนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีที่ ที่ เป็นบทเรียนให้กับเรานะครับ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์บ้าง นะครับ ก็ต้องประเมินก่อนว่าคุ้มค่าไหมนะครับ คุ้มค่าไหมที่จะเสี่ยง ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า เออมันเป็นกระเป๋าเงินที่เรา เพิ่งไปเบิกมาจากธนาคาร มีเงินเป็น หลายล้าน หลายหลายเป็นเป็นสิบล้านอะไรเงี้ยนะเขาก็ก็ก็ลองประเมินนะฮะว่าว่าเราควรจะเสี่ยงสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่า สำคัญที่สุดก็คือเอาชีวิตเราให้รอดไว้ก่อนนะครับ เราอย่าไปโดนแทงหรือโดนยิงบาดเจ็บเนี่ยมันมันมันไม่คุ้มกันนะครับผม อ่ะ มาเรื่องที่สองนะครับ อันเนี้ย เพื่อนผมเป็นเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ วันนั้นเขา รู้สึกว่าเขาจะออกเวรแล้วนะครับ แล้วก็มีมี ร้านทองในในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบอยู่นะครับ ก็ โทรมาแจ้งนะครับ โทรมาแจ้งในส่วนตัวของเขาว่า โทรมาแจ้งกันส่วนตัวว่า ร้านทองเขาเนี่ย เขาน่ามันน่าจะมีคนร้ายเนี่ย เข้ามา แอบอยู่ในร้านนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์นะเป็นอาคารพาณิชย์ มีคนร้ายอาจจะมีคนน่าจะมีคนร้ายมาแอบอยู่ เพราะว่าเขามั่นใจเพราะว่าตัวกุญแจเนี่ย ตัวกุญแจเนี่ยมันหายไป แล้วมันมีร่องรอยของของคนที่เข้ามา เข้ามาในในบ้านในร้านทองเขานะครับ เพื่อนผมก็ไปนะครับ มีอาวุธปืนจุดสี่ห้าไปหนึ่งเก้าหนึ่งจุดสี่ห้านะครับ ไปคนเดียวเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงเช้านะครับ เป็นช่วงเช้ามากเลยก็เลย เข้าไปเข้าไปดูนะครับ พอเข้าไปดูเขาก็ขึ้นไป ขึ้นไปตรวจด้านบน ขึ้นไปตรวจด้านบนบ้านก็ปืนก็เตรียมพร้อมนะครับ ปืนอยู่ในมือขึ้นลำไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้ขึ้นไปก็ ขึ้นไปคนเดียวนะครับ ไม่มีไม่มีบัดดี้ไปด้วยนะครับ คนร้ายมันนันแอบซุ่มอยู่ในใน พื้นที่ที่ มันมันบังตานะเขาขึ้นไปยังไม่ทันไม่ทันได้ มองด้านนั้นเลยคนร้ายชาร์จเข้ามานะครับชาร์จเข้ามาคนร้ายมีมีด มีมีดเล่มหนึ่งครับก็ต่อสู้กันนะครับตัวเขาเองก็ เขา เขาเล่าให้ฟังนะครับพี่เล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นน่ะโอ้โหจะยิงก็ เขาก็โดนมีดไปหลายหลายทีนะครับหลายแผลเย็บไปเย็บไปเป็นร้อยเข็มอ่ะหลายร้อยเข็มนะครับ โดนทั้งแขนทั้งแขนทั้งตัวปืนเขาก็ เขายิงได้ไปยิงยิงไปได้สองนัดนะครับไปโดนโดนขาคนร้ายแต่ว่าไม่สามารถที่จะหยุด คนร้ายได้คนร้ายก็ยื้อแย่งนะครับพยายามจะแย่งปืนเขา แต่ว่าก็แย่งไปไม่ได้นะครับเพราะว่า โดนมีดกอดปั้มกันชุลมุนมากเลยนะครับตอนนั้นเขาบอกชุลมุนมาก ก็เลย สุดท้ายสุดท้ายแล้วก็คนร้ายก็โดนยิงขานะครับแล้วก็ แล้วก็หนีไปนะครับ หนีไปคนร้ายก็ไป ไป เหมือนไป เสียเลือดแล้วก็ไปไปไปทานน้ำเข้าไปนะครับก็เลยเลยเสียเลือดมากเข้าไปอีกก็เลย เลยพับอยู่ตรง ตรงเลยจากจุดที่เกิดเหตุไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็ไปได้ไม่ไกลก็ถูกจับนะครับอันนั้นถูกจับส่วน ส่วนเพื่อนผมนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ก็โดนเย็บไป เยอะเลยนะครับเยอะเลยก็ เป็นเป็นบทเรียนที่ดีหลังจากนั้นนะพี่พี่เขาก็ ติดลูกซองตลอดเลยนะครับเวลาทำงานใช้ลูกซองเป็นหลักนะครับเวลาจะเข้า อาคารหรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ผมเอามาเล่าเพื่อยกตัวอย่างนะครับให้ฟังว่า เรา ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราเราไม่รู้สถานการณ์ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเราจะเจออะไรเรา ควรจะมี กำลังเสริมนะครับเรียกกำลังเสริมหากำลังเสริมก่อนหาบัดดี้ก่อนนะครับอันนี้มันมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับผมก็เข้าใจนะครับซึ่งใครก็ไม่คิดว่า ว่ามันจะเกิดตัวเขาเนี่ยตอนแรก เหตุการณ์ที่สองเนี่ยเขาคิดเขาคิดว่า มันอาจจะไม่มีไม่มีคนร้ายอยู่ด้วยก็ได้นะในในในบ้านคิดว่าหนีไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็ไปเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าแบบนี้นะครับก็เป็นเป็น อ่าเป็นบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนก็แล้วกันนะครับพูดแบบนี้ก็ ผมคิดว่าสองเหตุการณ์เนี้ยก็น่าจะ มีประโยชน์กับ กับ หลายๆท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับก็ปรับใช้กับตัวเรานะครับเรา อย่าไปเสี่ยงเอาชีวิตเราให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมอย่า อย่าไปเสี่ยงกับกับ อะไรกันแล้วแต่นะถ้าเสี่ยงอ่ะแม้แม้แต่จะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ควรเสี่ยงนะครับเรามีอาวุธปืนเราไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นจอมพลังครับเรามีปืนเราก็ไม่ได้ว่าเรามีอาวุธอยู่คนเดียวนะครับคนอื่นอาจจะมีอาวุธอยู่ด้วยก็ได้ฉะนั้น อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับอย่าไปเสี่ยงจนเกินไปนักมีกำลังเสริมมีบัดดี้ก่อนมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทาง พลเรือนหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับด้วยความเป็นห่วงจาก กับผมนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเดี๋ยวผมนึกถึง เรื่องอื่นที่ พอจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่รักชอบอาวุธปืนด้วยกันก็จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็ผมขอขอบคุณนะครับพี่ ทั้งสองท่านที่ได้เคยถ่ายทอดประสบการณ์นะครับผมก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะก็ขอขอบขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอให้เรื่องราวที่พี่เขาประสบมาเนี่ยก็เป็นแนวทางในการรักษาชีวิตนะครับรักษา ชีวิตของเพื่อนๆอาจจะเป็นรักษาชีวิตเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ ที่คิด ว่าจะเสี่ยงณตอนนั้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะ น่าจะเป็นสิ่งที่เตือนสติได้ดีพอสมควรนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ